ก่อนรีไอไอยูโน่มันบอกว่ามันโดนกาเซียสด่า
อะ ใครด่า
บอกว่า มันมีคนขับมาแต่งกาเซียสมาแล้วก็มาด่ากับมันอ่ะ
ได้
ก็มันเข้ามาเล่าเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวคุยกันใน AirDrop ก็ได้ครับไม่เป็นไร
เออ
ชิวๆ
ไม่ไม่รู้ว่ามันใช่กาเซียสจริงหรือเปล่ามันขโมยเขารถเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้
แต่ผมไม่ไม่จริงหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะการมันมันคงไม่ทำอะไรเถื่อนขนาดนั้นหรอก
ไม่ตอนแรกมัน
มีก็อาจจะเป็นเรื้อนหรือเปล่า
เห็นว่ามันขับรถ ผิดเลนอะไรไม่รู้ขับรถชนกันแล้วตอนแรก มันก็ด่าด่า
ไม่เป็นไรถ้าเกิดถ้ามันจะเอาก็เอาไม่เป็นไรผมได้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยกับน้องมันก็ได้ใครนะพี่ยูโน่หรือเบนนะ
ยูโน่
ยูโน่โอเค
บอกว่าด่าด่าแจ็คด้วย
ได้ครับ แต่แจ็ค
เออ
แจ็คไหนอะ
เหี้ย
อ่ะไม่ด่าอะไรกันแจ็คกี้โอ้
มันบอกว่าอะไรวะเออพวกมึงอะมีแจ็คกี้คุ้มกะลาหัวแล้วอาจจะไม่ใช่กาเซียสหรอกพี่ว่า
โอ้ ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถ้ามาอย่างนั้นอะมั่วเลื้อนเลื้อนเชื่อผม โหล โหลครับแคสหรือคุยอะไรอีกไหมครับเนี่ยฮะ โหลครับ โหลครับ ไปไหน เอ้ยโทษครับ เดี๋ยวแม่งแคสเดี๋ยวแม่งอะไรอีก
กับ เอส เอ็ม ดี ว่าไงตั้ม
รอยาวๆเลยครับกับ เอส เอ็ม ดี ผมพูดเลยว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน เพราะว่าคนในแก๊งเขาก็เป็นคนใหม่ บวกกับ เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป เออ เราดูสล็อต story ตีผมคิดว่าเนี่ยถ้าเร็วที่สุดนะไอไอไอเสื้อขาวตะเกียที่แม่งโกนส้นตีนเนี่ย บ้าแต่ว่าเมื่อกี้แม่งมีแก๊งไอโนสลีปโกนส้นตีนนะพูดจาแบบ เหมือนแบบ
มันทำไมนะ
หลอกอะมันหลอกอะเอาง่ายๆเหมือนมันไม่ค่อยรู้เลเวลตัวเองอะแก๊งกากแต่แบบโกนส้นตีนอะ
อ่า ก็ต้องลั่นเลยเดี๋ยว
ทำตัวมันหน้าเหมือนไส้เดี๋ยว
พี่ตามไอจินมันไม่มาเนี่ย
ทำไมอะ
ไม่รู้
ตามดิน้อง
ไม่ได้มันไปออกไปไหนไม่รู้
มันก็มา
มันออกไปกินหมูกระทะ
อ้าวลำแม่งดิ
มันบอกว่ารีแลกซ์เลยแพ้มา
เพื่ออะไรแล้วมันไม่เล่นให้เสร็จก่อนไอ้เหี้ยคอยไปอีกแค่แปดนาทีเอง
ไม่รู้
วันที่ฝนตก
ตามพี่เบอร์อะไรพี่ผมให้ดู
ที่หกศูนย์เก้าเก้า เฟิร์สสตอรี่คอลินเฟิร์สกับโนสลีป
ไอ้เหี้ยหัวดำนั่งบนรถฝั่งขวาพี่ข้างหลัง
มา ไอ้รถไอ้รถไอ้รถไอ้สุลต่านไม่เกี่ยวใช่ไหม
ใช่พี่มาแต่งอะ
แล้วไปเจอมันที่ไหน
เนี่ยผมขับของผมปกติใช่พี่แล้วมันก็มาไล่ชนผมต่อพี่จะดูรูปที่มันไล่ชนผมปะ
ทางขึ้นใช่ปะ มันแก๊งอะไรวะ มันแต่งอะบอส
อะไรนะพี่
ไอ้รถมันแต่งมันรถอะไรวะ
รถมาตังก็รถประมูลไง
ของแก๊งอะไรอ่ะนั่นแหละ
อันนี้เปล่าสาวบางโพเปล่ามันของมีซาก้าเก่าไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปเช็ค มาเดี๋ยวขึ้นรถมาดิ มา
ผมเหรอพี่
สาวบางโพเออขึ้นมา เดี๋ยวมาแป๊บพี่ โหลครับ
หาทาง
โหลครับ
ไหมครับ
มีมีลอดมีลอดช่องขายไหมครับ
มี
เอาไปเอาพากูไปเอารถก่อนได้ไหม
มีมีแต่อะไรนะครับ
ไอศครีมค่ะ
โอ้มีตาหาร้านไหมครับ
เธอเถอะเธอเถอะไปเธอเถอะไป
แป๊บนึงนะหนูต้องจะไปคนไหน
ไอติมไหมคะ
มาพี่อยากกินไอติมอ่ะ
หนูต้องค่าโอเค
ไม่เอาไม่เอา
แต่แต่ไม่มีตาหาร้านไปดีกว่า
ชัดเจนมัสเตงตัวร้ายโคราชยูเยื่อง
<laughs> พี่รู้แล้วว่าใคร
ใช่
คนโดเนทบอกว่าชัดเตชัดเจนยูเยี่ยงมาแต่งโคราชตัวร้าย หรือว่าเป็น เอ็ม ดี วะไอ้เหี้ยคันเนี้ย
วิชา
โหลครับสเน็กลี่อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ไอ้แก๊งเรามีถือรถประมูลป่ะครับมาแต่ง
แต่งแบบไหนครับ
ได้ มาแต่งมาแต่งแบบมาแต่งโคราชอะครับ
ไม่มีครับไม่มีแบบนั้นไม่มี
ชัวร์นะ
ใช่ครับใช่
โอเคครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวถ้ามีมันอะเดี๋ยวมันซวย
ทำไมมันทำอะไรมันทำอะไร
ก็ก็นี่ไงก็มันมันห้าวใส่ไอ้
อ้าว เมื่อกี้กูไม่อยู่
แต่แต่มาแต่มาแต่งมันคือใครอะประเด็นนะ
ตอนไหน
ตอนไหน
หลอกก่อนรีนะพี่
ตอนไหน พอรี มาแต่ง
ไอ้เบสอยู่ไหนวะ
แต่พี่ที่มันไล่ชนผมต่อ
มัน มันพูดปะเสียงมันทรงเรือนปะหรือว่าเสียงมันเป็นแบบพวกธรรมดา
เสียงบอกธรรมดาเลยพี่ เสียงเหมือนผมอะแต่ผมเป็ดกว่า
เสียงแบบ
มาแต่งคันไหนวะไหนขอดูรูปดิ
มาแต่งโคราชอะบอสมาแต่งแบบโคราชเลยอะ
กี้ผมอะไรอะ
ก็ของไอเดมดีไง
อ๋อใช่เหรอ
เออ
อ้าว นั่นก็คือกาเซียส เพราะว่าสล็อตของกาเซียสคือ เอ เอ็ม ดี ได้แป๊บนึง
พอผมจี้มันเนี่ยเรื่องแก๊งว่าผมรู้มันอยู่แก๊งอะไรมันก็บอกว่ามันก็ด่าพี่แจ็คเลย
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูมาแต่งโคราชหน่อย
พี่เบอร์เบอร์อะไรพี่
สามสามสามห้าครับ ตาเซียสปะพี่ตั้ม
ใช่ใช่เพราะว่าสล็อตรถมันคือกาเซียสไอ้สล็อตรถ เอ็ม ดี คือสล็อตรถกาเซียส
สามสามสามห้าครับ
มันยืนแลนไหนวะกาเซียละ
แลนแดงวะพี่
แลนแดงคือแลนไหนวะคาสิโนวะ
คาสิโนพี่
นั่นคาสิโนปะ
มันมันทรงผมอะไรนะ
เหมือนผมเลยพี่สายตาผมดำ
ใส่กลางหัวน้ำได้
มันไม่ใช่ไปขโมยรถเขามาแล้วเลือนเหรอ
ก็นั่นแหละกำลังรอดูอยู่ ก็ต้องลองถามมาแต่มันมันมันต้องนี่ดิมันทำไมปล่อยรถมาหลุดอ่ะ ก็อยากเดี๋ยวเราถามมันก่อนไม่ได้อะไรแล้วก็อยากรู้ แต่กูก็ว่ามันไม่ทำหรอกมัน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 ไม่โง่ขนาดนั้นหรอกไอ้หลุยอะ ถ้ามันโง่ขนาดนั้นก็เออ แต่ว่าวันนี้แม่ง story แรกมาแล้ววะคอลินเฟิร์สอะ
เดี๋ยวพี่จะ
โอ้ไม่มีใครสักตัวเลย โทษครับ คนนี้เหมือนนักร้องเลยวะ เออจะ airdrop แล้วนะตามเพื่อนมีมีใครเอาเกาะเอาอะไรไหม น้อง บอกครับมีใครเอาเกาะเอาเกิดเอาอะไรไหมครับไม่มีนะ
ไม่ใช่ GC ก็มีอยู่แก๊งงเดียวที่มีตัวร้าย โคราชรู้รู้กันอยู่
ฮึอหย่างวะ
ไอ้นี่ไงขันหน้านี่ไงใช่ปะ
โหลครับ โหลครับอ่า ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ในแก๊งมีใครใส่เอ้ยใครทรงผมแสกแสกกลางไหมครับแสกกลาง
เฮ้ยมามามานี่หน่อยดิ แลน เอ็นทีอาร์แลนเอ็นทีอาร์
แสกกลางสีอะไรครับ
สีอะไรนะ
สีดำพี่สีดำ
สีดำ
สีผิวสีอะไรครับ
หรอ
สี
ผิว
ขาวหรือค้ำอ่ะ
สีคำครับสีค
คำค
เอ้ยไอหลุยป่ะผมดำผิวค้ำอ่ะแสกกลางอ่ะหลุย มีคนเดียวแค่ในแก๊งอ่ะ อยู่ไหน
ฮัลโหลฮัลโหล
อ๋ออยู่อยู่อยู่สภาเขาอยู่สภา
ก่อนหน้านี้รถรถได้หลุดป่ะครับ ก่อนก่อนหน้านี้รถรถคันนี้ได้หลุดป่ะครับ
คันไหนครับคันไหน
คันคันนี้คันที่ขับอยู่
ก่อนหน้านี้ก่อนรีเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้เลยครับอันนี้ผมไม่รู้เลยผมเพิ่งมารีนี้
อ่าแล้วใครใครใครถือครับ
ผมถือครับผมถือจอดไว้ที่แลนด์น่าจะมีคนขับไปต่อ
โอเคครับ
จอดไว้ให้น้อง
อ่ะ
เดือนใช่ปะ
ไม่ชัวร์มันใส่มันใส่ชุดเลยนะดูให้พี่ดิ
แล้วใส่ชุดธรรมดา
ใส่ชุดฮูดป่ะหรือเสื้อยืดดูดิ
ไม่รู้
ำเสื้อยืดพี่เสื้อยืด
เสื้อยืดแต่ว่ามันเก็บเกาะหรือเปล่าเหมือนมันจะเก็บเกาะไว้ปะ
เสื้อยืดเลขอะไรไอ้เสื้อยืดสีอะไร
เสื้อยืดสีดำ
สีดำพี่
อ่ามึงขับไปหาหลุยถ้าหลุยมันใส่ชุดเสื้อยืดก็น่าจะใช่มันแต่แต่ไม่ใช่เสียงหลุยไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
โอ้งั้นก็
เลือนนะ
กูว่าเหลือนว่ะถ้ามันพูดถึงพี่แจ็คอะกูว่า จี ซี มันไม่ได้มันไม่ขนาดนั้นอะ แต่ก็ต้องคุยก่อนไม่เป็นไร แต่มันคือคันตะกี้เลยปะ
ใช่ครับ
ไอเรียกเรียกเพื่อนกันด้วยนะเรียกเพื่อนตามเพื่อนไอ้บุ๊กไอ้จินไม่อยู่เหรอบุ๊ก
มันบอกไปออกไปกินหมูกระทะ
เฮ้ยแล้วมันไม่เล่นก่อนวะลูกใหญ่อะไอ้เหี้ยมันหลอน
บอยมันเล่นห้าทุ่ม
เออแล้วแล้วมันจะรีบไปเพื่อ เพื่อนมันตามเหรอหรืออะไร ก็แต่กูว่าเลือนมันไม่มันไม่ทำหรอก GC มันมีแต่คนรู้เรื่องถูกปะในสล็อตอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่น่า
อะไรนะ
มันมาแล้วพี่มันมา
พี่ต้าอยู่ป้าอยากรับสวัสดิการอะ
ตอบลูกหายครับ
กาเซียครับ
อะไรนะครับ
กาเซียครับ
ไม่ครับ
เรียก
ทำไงอะ
ถามให้หลุยให้หน่อยครับว่าหลุยอยู่ไหน
หลุยอยู่ไหนหลุยอยู่ไหน ฮะ น้องมันอยู่ใน airdrop อะ ลูกหก
มานี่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 ไม่ต้อง
บอกบอกหลุยเจอไอ้ดอกลูกสองเลยได้ไหมครับตอนนี้
ไอ้หลุย เขาถามว่าเจอ airdrop ลูกสองได้ไหมตอนนี้ เออเจอลูกสองได้ไหม
คือคือจะคุยด้วยครับไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าจะตีหรืออะไรไม่ไม่ได้อะไรแต่ว่า
เขาบอกจะคุยด้วยนี่ไงออกมา
ตามมาไง
หลุยก่อนหน้านี้รถมันแต่งหลุดปะคือ
มาแต่งไม่รู้ผมไปซ้อมกันเนี่ย
คืออยู่ๆมันมี
กลับเข้ามา
เต็มระบบอะมามามาชนแล้วมาด่า
ผมจอดไว้ที่แลนด์นี่แหละแล้วที่เหลือมัน ออกไปซ้อมกัน น่าจะรถหลุด
สสรุปใครถือรถอะครับ
ผมครับผม ก็เห็นเห็นน้องบอกเห็น
ไอ้น้ำมันนี่
น้องมีผิวคล้ำคนเดียวผมดำ
โอเคโอเคหลุยไม่เป็นไรโอเคครับ
ครับพี่
โอเค
ครับ
ไม่ใช่ห้องมันหรอกผมผมก็ว่า ค่อยหรอกกัน เพราะว่า อืม มันรู้เรื่องอยู่ไอ้พวกเนี้ยเออ ไปกล่าวหาแล้วมันเยอะไม่ดีหรอก แจ้งเลยมันมันหาตัวยาก ฟังนะ หาตัวอย่างยาก หาไม่เจอหรอก ผมบอกให้ หาไม่เจอหาไม่เจอครับ
ให้มันต้องมีความสุขได้
อืม ผมก็ว่างั้นแหละ มันไม่น่าทำหรอก
เรื้อนนี้หมายถึง ประชาชนที่มาเรื้อน หรือคนในเก๊งการาดกลาง
อืม ไม่ใช่แก๊งมันหรอก มันจับตัวไม่ถูกอ่ะ เออ ไม่ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกครับ
เจ็ดเก้าพันแปดมันที่หลังนะครับ